ก่อนจะรับชมคลิปและสาระดีๆ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ช่องกิมตลาดพลู Channel ด้วยนะครับ ผมกิมตลาดพลูนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ เครื่องรางยอดนิยมของเมืองไทยอีกหนึ่งรุ่นนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับ สาริกาหลงรังหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยกันนะครับ นี่ เรียกได้ว่าเป็นเครื่องรางอันดับ ต้นๆของจังหวัด นครนายกเลยก็ว่าได้นะครับแล้ววันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆมารับชมเกี่ยวกับ ตัววัตถุมงคลเอ่ยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยเก้า นะครับ ประวัติโดยย่อก็คือนำมวลสารเรียกได้ว่า หนึ่งร้อยแปด นะครับ เกสรดอกไม้หนึ่งร้อยแปดนะครับ แล้วก็ว่านเกี่ยวกับนกสาลิกานะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางอันดับณเวลานี้นะครับ เกี่ยวกับเครื่องรางแม่ตาเนี่ยผมให้เป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยหนึ่งในสิบเนี่ย สาริกาหลงรังหลวงพ่อสนิทติดอยู่ในชาร์ตนั้นแน่นอน แล้วราคาขยับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรามา รับชมวรรณะขององค์พระกันเลยนะครับเนี่ย องค์นี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆรับชมเนี่ย เนื่องจากองค์นี้นะครับ ผมเนี่ยได้ไปประกวดนี่ขอโชว์หน่อยนิดนึง ไปประกวดงานสามพรานมาแล้วนะครับ งานสามพรานก็คืองานระดับประเทศของเมืองไทยเลย เกี่ยวกับการประกวดพระเครื่อง พระเครื่องยอดนิยม พระบูชาเนี่ย งานสามพรานคืออันดับหนึ่ง วัตถุมงคลองค์นี้ นกสาริกาตัวนี้ ได้อันดับหนึ่งของงานสามพรานนะครับ ถือว่า สวย ดูง่ายสมบูรณ์แบบ อ่า ก็จะให้เพื่อนๆรับชมตามสไตล์เลยนี่หน้าตานะครับ เนี่ยสวยๆเนี่ยจะมีตาด้วยนี่เห็นไหมครับ องค์นี้มีเม็ดตาด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ ส่วนองค์พระเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นี่ นกสาริกาแบบนี้นะครับ มีเป็นตัวนกแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้มีเขียนชื่อเขียนแซ่อะไรนะครับ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นี่ สวยงามครับ มีปีกด้วย องค์เนี้ยกดพิมพ์ค่อนข้างชัดมากนะครับ แล้วตัวองค์พระเองเนี่ย เรียกได้ว่าแกะมวลสารนะครับ บางท่านก็บอกว่าผสมสีผึ้งเยอะจะออกเป็นสีลักษณะแบบนี้นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ คือตัวองค์พระเองเนี่ยตำหนิตำเนิดเนี่ยผมก็คงไม่ได้ชี้จุดเป็นจุดตาย เพราะว่าเป็นพระกด แบบโบราณนะครับ ช่วงปีศูนย์เก้า บางตำหนิที่สมมุติว่าผมชี้ว่า เส้นคอตรงนี้ บางตัวอาจจะไม่มีก็ได้ บางตัวก็อาจจะไม่มีก็ได้ เดี๋ยวรับชมใกล้ๆกันดีกว่า มารับชมใกล้ๆกันเลยนะครับ นี่แบบนี้ อยากให้จดจำเนื้อหาและมวลสารเป็นหลักนะครับ นี่ครับ องค์นี้จะมีลักษณะคล้ายๆเมตตานิดนึง นี่แบบนี้ครับ เรียกได้ว่าติดต่อเจรจาค้าขายเนี่ย สาริกาหลวงพ่อสนิทเชื่อขนมกินได้เลยนะครับ ถือว่าเป็นเครื่องรางที่อยู่ในยุค สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับ ศูนย์เก้า เนี่ย ส่วนประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงนะครับ วันนี้ประสบการณ์เป็นที่โจทย์ขานทั่วทั้งประเทศไปแล้วนะครับ อยากให้จดจำเนื้อหามวลสารเป็นหลักนะครับ อย่าไปจดจำพิมพ์มากนะครับ เพราะว่า บางทีอาจจะ บางตัวเนี่ยอาจจะกดไม่ชัดบ้างหรืออะไรบ้างเนี่ย อาจจะ พลาดของดีๆไปได้นะครับ แบบนี้คือสวยดูง่ายนะครับ ที่เอามาให้รับชมเพราะว่า เป็น เป็น นกที่สวยดูง่าย ผมเนี่ยผ่านมาหลายตัวแล้วนะครับ บางตัวอาจจะไม่สวยมากนักนะครับ ตัวนี้ถือว่าเด็ดขาดเลยนะครับ คนนำไปใช้เกิดประสบการณ์มากมายครับ การันตีเลย เรื่องความเมตตามหานิยมเจรจาค้าขายเนี่ย ติดอันดับของเมืองไทยแน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีนกสาริกาหลงรังของหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยแบบนี้อยากแบ่งปันผมกิมตลาดพลูยินดีรับเช่านะครับ ตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนเลยนะครับ สวยๆก็ว่ากันตาม สภาพเลยนะครับ วันนี้ผมกิมตลาดพลูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ